สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามีโอกาสได้มา เที่ยวแม่น้ำโขง ตอนนี้เราอยู่ พระธาตุกลางน้ำ กำลังจะนั่งเรือ นะครับ อันนี้เป็นเรือนะครับนี่ กำลังจะนั่งเรือจากริมโขงฝั่งไทย ไปกราบพระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุล้าหนองที่หนองคายนะครับ ตอนนี้เรา ใส่ชูชีพแล้ว อ่า น้องศีล แล้วก็ ภรรเมีย ใส่ชูชีพแล้วกำลังเตรียมเตรียมตัว วันนี้ ปลาไปปล่อยอันนี้ปลาดุกครับ ปลาดุก อันนี้ปลาบึก ปลาบึกแม่น้ำโขง เรากำลังจะเตรียมตัว
ไม่อะไรอ่ะ
เตรียมตัวไป กราบพระธาตุ
อะไร
ที่กลางแม่น้ำโขงนะครับ
อะไร
ปลาดุกปลาดุก
น้ำปลาดูเป็นอะไร
ครับ อันนี้เรือออกแล้วนะครับ
สีหันหน้ามา สีมายืนตรงกลางลูก ยืนได้เอาเก้าอี้ไปนั่งตรงกลางก็ได้
เรือออกแล้ว